สวัสดีครับวันนี้เรามีโปรโมชั่นจะมาบอกทุกคนเลยนะครับต้อนรับเดือนมกราปี 2025 ก็คือปีใหม่นะครับ บอกเลยว่าโปรโมชั่น Mazda 2 ของเราตอนนี้พิเศษมากๆ แล้วก็หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะครับ ใครกำลังมองหารถ Mazda 2 รถ ขนาดเริ่มต้นเนาะใช้งานง่ายประหยัดน้ำมันมากๆนะครับ ต้องห้ามพลาดเลยนะครับ โปรโมชั่นนี้มีที่เราที่เดียวเท่านั้นเลยก็คือโปรโมชั่นฟรีดาวน์ 25% พร้อมผ่อนเพียง 7,666 บาท เท่านั้นนะครับ ไม่มีอะไรมากไปกว่านี้แล้วนะ ใครกำลังมองหาอยู่ต้องจัดกันเลยครับ แล้วก็อยากจะบอกทุกคนนะครับว่าตอนนี้รถ Mazda 2 ของเราเนี่ย ทั่วประเทศเนี่ยใกล้จะหมดแล้ว อันนี้ไม่ได้โกหกเลยนะ เพราะว่าขายดีมากๆนะครับ สต็อกบอกเลยว่าข้างหลังที่เห็นเป็นรุ่น 4 ประตูนะครับ เป็นสีฟ้า รุ่น 4 ประตู ตอนนี้แทบจะหาไม่ได้แล้วบอกตรงๆเลยนะครับ แต่ที่เรามาด้าเกษตรนวมินทร์กับเซลแอปนะครับ มีรถพร้อมส่งมอบให้เลยนะครับผม คันข้างหลังที่เห็นอยู่นะ สีฟ้าสวยมากๆ มาทำโปรโมชั่นให้ลูกค้าด้วยนะครับ ฟรีดาวน์กันไปถึง 25% พร้อมผ่อนเพียง 7,666 บาท หาที่ไหนไม่ได้แล้วต้องรีบมาจองกันเลยนะครับ มาพูดถึงในเรื่องดีไซน์ของเขานะมาด้า2นะครับ รุ่นใหม่อย่างที่เรารู้กันอยู่เลยก็นี่ Signature Wing เขาเป็นสี Gloss Black ดำเงาแล้วนะครับ บนท้องถนนรู้เลยใครขับมานะ รุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่แน่นอน แถมกระจังหน้าก็เป็นสีเดียวกับตัวรถกันเลยนะครับ ถ้าใครซื้อมาด้า2รุ่น S นะครับ ขาดไม่ได้เลยสิ่งที่สำคัญก็คือระบบความปลอดภัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าที่เขาเป็นแบบเปิดปิดอัตโนมัติให้นะ แล้วก็มีระบบ Blind Spot มาให้นะครับ ระบบ RCTA แจ้งเตือนรถนะครับ เมื่ออยู่ในจุดมุมอับสายตาขณะถอยหลังมีมาให้ด้วย แถมยังมีในส่วนของระบบช่วยเบรกหน้าก็มีมาให้ เซ็นเซอร์หลังมีให้ถึง 4 จุด แล้วก็มีกล้องถอยหลังให้ด้วยนะครับ พอเปิดประตูรถมาสิ่งที่ขาดไม่ได้เลย ออปชันนี้แบบจัดให้เต็มเลยนะครับ เบาะปรับไฟฟ้า Memory Seat ได้ถึง 2 ตำแหน่งนะครับ พวงมาลัยมี Paddle Shift ให้ด้วยนะ แล้วก็พวงมาลัยก็จะเป็น Multi Function นะ เพิ่มเสียงลดเสียงวางสายโทรศัพท์ได้จากพวงมาลัยเลยนะครับ แล้วก็มีปุ่ม Cruise Control ให้ด้วยนะครับ ดีไซน์ภายในนะครับ ด้านในเห็นไหมว่ารุ่นใหม่จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ ซึ่งเป็นสีนี้เป็นสี Airstream Blue นะ ภายในก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ สร้างความเหมือนว่าเป็น วัยรุ่นสมัยใหม่แล้วนะครับ แล้วก็ขับมาด้าไปด้วยเนาะ แล้วก็หน้าจอเป็น 7 นิ้วนะครับ สัมผัสได้ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายให้ด้วย แอร์เป็นออโต้มี Wireless Charger ให้นะครับ เกียร์เป็นอัตโนมัติ 6 สปีดนะครับ แล้วก็มีปุ่ม Commander Center อยู่ตรงที่มือจับด้านซ้ายของผู้ขับเลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวขออนุญาตไปดูภายใน ด้านหลังกันบ้าง ข้างหลังเบาะก็จะเป็นเบาะหนังให้นะครับ ด้านหลังของเบาะคนนั่งขับด้านขวาและคนนั่งด้านซ้ายเนี่ยก็จะโอบล้อมไปด้วยผ้าเดินได้ด้วยตะเข็บสีขาวครับ แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยมาลองมาดูด้านท้ายกันบ้างเห็นไหมไฟท้ายเป็นทรง Mazda ที่ดูแล้วก็คุ้นตากันนะครับ แต่ว่านี่ 4 ประตูเห็นไหมเขาจะมีในชุดของคิ้ว ที่เป็นคล้ายๆเหมือน ducktail เนาะที่เป็นสีเดียวกับตัวรถอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีกล้องถอยหลังให้เซ็นเซอร์หลัง 4 จุดมาพร้อมกับนี่เลย ไฟทับทิมนะครับที่อยู่ซ้ายอยู่ขวาตรงนี้เลย แล้วก็จะมีเป็นคล้ายๆตะแกรงที่เป็นสีดำด้านเนาะที่อยู่ตรงกันชนหลังให้นะครับ สิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้สำหรับรุ่นซีดาน ขอเปิดให้ดูอันนี้ชอบมาก เปิดออกมารุ่นซีดานความจุลึกเยอะมากๆนะครับ แถมยังพับเบาะเป็น 60-40 ได้เลยครับ ใครที่สนใจนะครับ บอกเลยว่าไม่ต้องรอแล้วนะครับ โปรโมชั่นดีที่สุดของปี 2025 ช่วงต้นปีต้อนรับกันไปเลยนะครับ ราคารถนะครับอยู่ที่ 680,000 บาทนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนโปรโมชั่นของเรานะ ลูกค้าฟรีดาวน์ไปเลยถึง 25%นะครับ แถมผ่อนนะครับ พร้อมกันไปเลยนะครับ อยู่ที่ 7,666 บาทเท่านั้น มาพร้อมกับประกันชั้น 1 ให้ด้วยนะ แล้วก็มีของแถมเบื้องต้นให้กับลูกค้าแน่นอนเลยนะครับ ยังไงสนใจอย่าลืมติดต่อเซลล์แอปที่มาสด้าเกษตรนวมินทร์กันได้เลยครับ